สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าเป็นวันครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ วันนี้เป็นวันที่เรานับถอยหลังย้อนรอยกลับไปนะคะ เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินเรามีการปรับเปลี่ยนระบบของการวัดค่าเงินจากเดิมที่ใช้ระบบแบบตะกร้าเงินนะคะ มาเป็นระบบแบบลอยตัวแบบที่มีการจัดการค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ สอง กรกฎาคมถือเป็นวันที่ครบรอบวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ มีมุมมองออกมาจากทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ที่ประมวลภาพครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของการประกาศลอยตัวค่าเงินบาทไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ สอง กรกฎาคมในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาค่ะโดยการปรับเปลี่ยนระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบระบบตะกร้าเงินนะคะ ที่ผูกกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวแบบมีการจัดการนะคะ ซึ่งถือเป็นจุดหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสำคัญของการดำเนินนโยบาย อัตราแลกเปลี่ยนของประเทศไทยทำให้ค่าเงินบาท สามารถเคลื่อนไหวในทิศทางที่สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วก็เทียบกับอัตราดอกเบี้ย ในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนแบบผูกตะกร้าเงินในอดีตที่นอกจากจะขาดความยืดหยุ่นแล้วนะคะ ทางด้านของมุมมองของนายแบงค์มองว่าไม่สอดคล้องนะคะ กับพื้นฐานเศรษฐกิจที่แท้จริงค่ะ ซึ่งในอดีตถือเป็นชนวนของการถูกโจมตีค่าเงินในช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าไปไล่เรียงดูความผันผวนของค่าเงินบาทนะคะจะเห็นได้ว่าทยอยลดลงนะคะ จากเฉลี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทยังคงมีความผันผวนสูงนะคะ ซึ่งตัวของค่าเงินบาทที่มีความผันผวนสูงในช่วงหลังจากที่เรามีการปรับเปลี่ยนระบบของการผูกตะกร้าเงินมาเป็นแบบลอยตัวแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเรายังคงมีความผันผวนที่สูงอยู่นะคะ แต่ว่าในปีนี้ความผันผวนนั้นลดลงค่ะ โดยเฉพาะครึ่งปีแรกนี้มาอยู่ที่ระดับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ วิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในอดีตนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยมาจากหลากหลายปัจจัยค่ะ เรื่องของความไม่สมดุลในหลายด้าน โดยเฉพาะภาคเอกชนและสถาบันการเงินนะคะ การขาดความตระหนักถึงความเสี่ยง มีการใช้จ่ายเงินและแก้กู้ยืมเงินที่เกินตัว มีการก่อหนี้ต่างประเทศที่สูง มีการเก็งกำไรอย่างกว้างขวางนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะก็มีความเสี่ยงในแง่ของปัญหาการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดแบบเรื้อรังค่ะ และทำให้ถูกโจมตีค่าเงินในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ก็มีมุมมองนะคะเปิดเผยถึงความเสี่ยง ซึ่งถือเป็นโจทย์ท้าทายในอนาคตหลังจากนี้ค่ะ เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนั้นแตกต่างไปจากในอดีต แต่อย่างไรก็ตาม ยังคงมีสถานการณ์ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังหลายเรื่อง อย่างเช่น หนึ่ง ปัญหาหนี้ในระดับสูงทั้งภาครัฐและภาคครัวเรือน สอง ปัญหาหนี้นะคะในแง่ของภาคครัวเรือนที่กล่าวมานะคะ แล้วก็ สอง ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และสงครามการค้าในรูปแบบต่างๆที่ไปกระทบกับ global supply chain นะคะ สาม ความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กค่ะ สี่ การเตรียมตัวกับการที่ไทยนะคะกำลังเข้าสู่ในยุคของผู้สูงวัย ซึ่งจะซ้ำเติมปัญหาการขาดแคลนแรงงานและภาระด้านสาธารณสุขในระยะยาว รวมไปถึงปัจจัยที่ ห้า การเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะ ก็ถือว่าเป็นโจทย์นะคะที่ไทยยังคงต้องรับมือกับความท้าทายในยุคปัจจุบันปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ